เพื่อนๆดู เห็ดชักคันทลาหรือว่าค่ะนะคะ มันโตแล้วค่ะนุ่น โอ้นาว่าจะไม่เก็บเก็บค่ะ <laughs> เอาถุงเอาถุงมาค่ะนี่ นี่ค่ะ โอ้โห นาก็ตั้งกล้องไม่ได้ค่ะลม โอ้ยเก็บเห็ดอันนี้ช้านะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห โอ้โหมีตัวไอ้นั่น นี่ค่ะ เขาเรียกอะไรอะกวางนะคะ กวางมาแทะเต็มไปหมดเลย ลมก็แรงนะคะตั้งกล้องก็ไม่ได้ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะโอ้โหดอกนี้เลยเลยขอถ่ายรูปก่อน โอ้โหเพื่อนๆดู ดอกเบลอเบลอเลย เนี่ยกลุ่มเดียวเนี่ยพอเลยนะคะนี่ นี่ โอ้โห เก็บเก็บค่ะ โอ้โหเพื่อนๆค่ะนาขออนุญาตเก็บก่อนนะคะเพราะว่ามันตั้งกล้องไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ส่องให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ ลมมันแรงค่ะ